คุณผู้ชมฮะมันมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นแฮชแท็กดังซึ่งตอนนี้ใน Twitter กำลังพูดถึงกันเยอะนะโรงเรียนชื่อดังย่านบางเมือง
ค่ะ
สมุทรปราการเอาจริงๆตอนนี้ทางทีมข่าวเราตรวจสอบจนรู้แล้วว่าโรงเรียนไหนคือประเด็นมันคืออย่างนี้อีซอขยี้ข่าวมาแยะมาอีกแล้วนะฮะเขาบอกว่าลือหึงสะเทือนวงการแม่พิมพ์ก็คือครู
ค่ะ ค่ะ
ครูสาวที่จริงบอกว่าเป็นวงโยด้วยนะอยู่วงโยโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในสมุทรปราการอดใจตัวเองไม่ได้ขึ้นหอนักเรียนชาย
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปเออ
มี something
something something กันแต่ปรากฏว่ามันมีแชทหลุดฮะคุณผู้ชมฮะให้ดูแชทหน่อยเป็นแชทระหว่างครูสาววงโยคนนี้กับทางฝั่งของเด็กนักเรียนนี่ดูนะฮะ
อืม
ทั้งกอดทั้งหอมทั้งจับทั้งหอมหัวทั้งบีบบีบอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะทางฝั่งขวาบอกโอเคแต่เป็นผู้ชายก็สนุกดีนะนี่สนุกตรงไหนฝั่งครูถามมายิ่งมีน้อยๆให้ครูจับก็ได้โอ้โหนี่ดูนะฮะเอาดูอีกตัวดูอีกตัวผมไม่อยากอ่านมากอ่านแล้วภาพมันมาในหัว
อา แต่คือ ถ้าไม่ขึ้นชื่อกำกับไว้ว่าครูสาวกับนักเรียนชายนี่มันไม่น่าจะเป็นบทสนทนาของคู่นี้นะ
เหมือนเป็นแฟนกันจีบกันเลยนะฮะเนี่ยเฮ้ยคิดถึงตูดจังขออภัยคุณผู้ชมนะฮะคิดถึงตูดจังนี่คือบอกว่าครูสาวเนี่ยพิมพ์หาเด็กนักเรียนชาย
อา
นี่ดูทำไมหวงตูดกับเราอ่ะก็ลองให้คนอื่นจับสิแน่ให้ครูจับก็ได้จับแค่คนเดียวคุณตาลตั้งแต่ผมเรียนมาเนี่ยถ้าก้นผมนะโดนอย่างเดียวคือไม้เรียวจากครู
อืม ค่ะ
ไม่มีหรอกเอามือมาจับนี่อ่ะเอาจะนอนยังนอนแล้วครับอะไรอย่างนี้
อือฮึ
ผมนั่งดูรูปครูแล้วก็ยิ้มน่ารักงอกเวลาคิดถึงเหมือนโรคจิตเลยอ่ะอันนี้นี่ครูคุยกับเด็กนะฮะ
อืม เหมือนจีบกันอยู่อะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ ไปตรวจสอบมาที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะปรากฏว่าอย่างนี้คือมันมีข้อมูลว่าเรื่องนี้มันมีการเอาเรื่องเนี่ยขึ้นไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนและแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไร
ค่ะ อือฮึ
วันนี้เลยไปตรวจสอบดูนะฮะล่าสุดมีการชี้แจงจากทางฝ่ายบริหารโดยผู้อำนวยการโรงเรียนรับทราบเรื่องแล้วนะครับตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการของโรงเรียนในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเดี๋ยวจะมีการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนี่เดี๋ยวรอแล้วกันว่ายังไง
ค่ะ
เราก็ได้ประมาณนี้ก่อนย่านบางเมืองเนี่ย